เมืองแพร่มีเสน่ห์มากกว่าที่คิดอีกนะครับ
ต่อจะพาคุณผู้ชมเนี่ยออกมาที่นอกตัวเมืองเพื่อที่จะมาสูดอากาศดีๆแล้วก็บริสุทธิ์กัน
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือธรรมชาติก็ตาม และชมวิวสวยๆกันที่เมืองแพร่นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดแพร่กันอยู่เหมือนเดิมนะฮะแต่ต่อจะพาคุณผู้ชมเนี่ยออกมาที่นอกตัวเมืองเพื่อที่จะมาสูดอากาศดีๆแล้วก็บริสุทธิ์กันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
สำหรับสถานที่แรกที่เราจะไปนั่นก็คือวนอุทยานแพะเมืองผีนั่นเองครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วฮะเดี๋ยวจอดรถแป๊บนึงเดี๋ยวเรา เริ่มทริปกันเลย
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่วนอุทยานแพะเมืองผีนะครับถ้าเราพูดถึงการเที่ยวธรรมชาติที่จังหวัดแพร่เนี่ยแพะเมืองผีเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่อันดับต้นๆที่เราจะนึกถึงเลยนะครับคำว่าแพะเมืองผีหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าสถานที่แห่งนี้มีแพะเยอะหรือเปล่าแล้วก็มีผีด้วยไหมเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เลยนะครับทางภาษาเหนือเนี่ยคำว่าแพะเนี่ยเขาหมายถึงป่าละเมาะนะครับส่วนคำว่าเมืองผีก็จะเป็นลักษณะของความเงียบเหงาของเมืองนั้นๆเพราะฉะนั้นแล้วคำว่าแพะเมืองผีนี่ก็หมายถึงป่าละเมาะที่เงียบเหงานั่นเองนะครับทำไมที่นี่เขาเกิดขึ้นมาได้ยังไงซึ่งแพะเมืองผีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดินและหินในบริเวณวนอุทยานที่มีอายุราวๆไม่เกิน2ล้านปีต่อมาได้เกิดการผุพังของชั้นหินและดินลงไปนะครับบางส่วนถึงแล้วครับสำหรับจุดถ่ายรูปเช็คอินของแพะเมืองผีนะครับที่เรียกได้ว่าข้างในเนี่ยถือว่าเป็นแกรนด์แคนยอนอีกที่หนึ่งของเมืองไทยเลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ ที่นี่นะครับดินและหินในบริเวณวนอุทยานแพะเมืองผีมีอายุราวๆไม่เกิน2ล้านปีนะครับต่อมาได้เกิดการผุพังของชั้นหินและดินลงไปจากการเซาะของน้ำฝนนั่นเองจนทำให้เกิดเป็นเสาดินที่มีรูปร่างแตกต่างกันไปแบบนี้ครับ หลังจากที่เราไปถ่ายรูปเช็คอินของแพะเมืองผีที่บริเวณเมื่อสักครู่ที่เดินผ่านมาเนี่ยนะฮะถ้าเราเดินตามทางมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอีกบริเวณหนึ่งที่สามารถเช็คอินได้เช่นเดียวกัน แต่มันจะเป็นวิวทิวทัศน์อีกวิวหนึ่งเลยนะที่เราจะสามารถเห็นแพะเมืองผีได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจุดนั้นกันเลยเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันสวยงามแค่ไหนครับเดี๋ยวตามต่อมาเลยฮะ คุณผู้ชมครับและจุดนี้นะครับที่เราอยู่นะฮะก็เป็นจุดไฮไลท์เช็คอินอีกจุดหนึ่งของแพะเมืองผีที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นจุดไฮไลท์เช็คอินแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะชมวิวทิวทัศน์ของแพะเมืองผีได้อย่างกว้างไกลเลยนะครับข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นทั้งเสาหินเสาดินที่วางเรียงรายกันอย่างสวยงามครับและนอกจากนั้นเลยถ้ามองไปสุดลูกหูลูกตานะครับก็จะมีวิวทิวทัศน์ของภูเขาที่รายล้อมไปด้วยหมอกขาวๆนะครับสวยงามมากๆอากาศที่นี่ก็เย็นสบายนะครับสูดหายใจได้เต็มปอดเลยเพราะฉะนั้นถ้ามาที่แพะเมืองผีแล้วจุดเช็คอินที่นี่ก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันครับ
เมื่อกี้เราก็ได้ไปเยี่ยมชมความสวยงามของธรรมชาติแบบที่เป็นจุดเช็คอินกับทัศนียภาพที่สวยงามแปลกตาของเสาดินกันมาแล้วนะเดี๋ยวต่อไปต่อจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปสัมผัสความสดชื่นและก็ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติกันครับ
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในบริเวณของน้ำตกแม่เกิงหลวงนะครับที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติเวียงโกไสนะฮะซึ่งน้ำตกแห่งนี้เนี่ยเขาจะประกอบไปด้วย7ชั้นแต่ชั้นแรกหรือชั้นที่1ที่เราจะไปกันนะครับเป็นชั้นที่สามารถเล่นน้ำได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวตามมาเลยฮะ นี่นะครับถ้าสมมุติเราเดินเข้ามาที่บริเวณชั้นหนึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าบริเวณนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะอนุญาตให้ลงเล่นน้ำได้แล้วเขาก็จัดเตรียมที่นั่งแบบนี้ไว้เยอะๆครับแสดงว่าเขาสามารถให้เรามานั่งปิกนิกทานอาหารได้นะครับแต่เขาอนุญาตเฉพาะเพียงชั้นหนึ่งนะครับส่วนชั้นอื่นๆเขาไม่อนุญาตนะถ้าอยากมาทานอาหารแล้วก็ลงเล่นน้ำที่นี่ก็จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้ด้วยนะครับแต่ที่สำคัญเลยคือต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ เนี่ยครับที่บริเวณชั้นหนึ่งเขาก็จะมีจุดที่เราสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินแบบนี้ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเขาจะมีการสร้างสะพานข้ามบริเวณของน้ำตก แล้วก็มาชมวิวน้ำตกที่ชั้นที่1ก็ถ่ายรูปเช็คอินได้ด้วย สวยงามมากๆบรรยากาศดีเย็นสบายครับไม่เหนียวตัวเลย บริเวณที่เราจะสามารถชมน้ำตกชั้นที่1ที่น้ำตรงนี้เนี่ยจะไหลลงมาจากน้ำตกชั้นที่7ก็ไหลรวมลงมาเลยนะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าน้ำสวยงามนะครับ แล้วก็ใสด้วยใสจนเห็นตัวปลาเลยคุณผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรพี่ครับพี่อันนี้คือปลาพันธุ์อะไรอะครับ
ปลาพลวงหิน
อ๋อปลาพลวงหินก็เป็นปลาพลวงหินนะครับเป็นปลาที่เขาอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้ว ก็เล่นน้ำได้นะครับ แต่อย่ารังแกน้องนะ
เดี๋ยวพี่ต่อไปไหนอะคะ
อ๋อเดี๋ยวพี่จะพาขึ้นไปชมน้ำตกชั้นที่สูงขึ้นก็คือเราจะไปชั้น4กันเลย
แต่พอเดินขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็ชวนเราขึ้นมาที่น้ำตกชั้นที่ 7 เลยนะครับ เพราะว่าไหนๆมาถึงน้ำตกแม่เกิงหลวงแล้ว เราก็ต้องขึ้นไปดูชั้นที่สวยที่สุดกันครับ
คุณผู้ชมครับจากตอนแรกนะครับพี่ต่อบอกว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยขึ้นมาชมน้ำตกแม่เกิงหลวงที่ชั้นที่4นะครับแต่ก็ได้พูดคุยกับพี่เจ้าหน้าที่พี่เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำว่าไหนๆมาแล้วก็ขึ้นมาชมน้ำตกที่ชั้นที่7ได้เลยเป็นน้ำตกชั้นสูงสุด และก็เป็นต้นน้ำของน้ำตกแม่เกิงหลวงด้วยและไฮไลท์สำคัญเป็นน้ำตกที่สูงด้วยนะครับสูงประมาณ25 เมตรนะฮะถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวที่นี่ก็อยากจะให้ขึ้นมาที่น้ำตกที่ชั้นที่7ด้วยเพราะเดินทางขึ้นมาจากชั้นที่4เพียง 10-15 นาทีเท่านั้นเองก็จะได้มาเก็บภาพสวยๆแล้วก็บรรยากาศชิลๆแบบนี้ไปฝากคนที่บ้านได้ชมกันด้วยครับ
น้ำตกแม่เกิงหลวงนะครับเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำยมนะครับซึ่งไหลลงสู่พื้นล่างนะครับของประชาชนขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับลองมาสัมผัสดูครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไปชื่นชมธรรมชาติที่สวยงามกันที่แพะเมืองผีรวมไปถึงน้ำตกแม่เกิงหลวงมาแล้วนะครับเดี๋ยวต่อจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาสัมผัสธรรมชาติในเชิงวิถีชุมชนด้วยนะครับซึ่งก่อนอื่นเราจะต้องมาที่จุดเช็คอินที่นี่นะครับก็คือการท่องเที่ยวเชิงชุมชนสร้างสรรค์นะครับที่หมู่บ้านปางงุนนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วเราจะรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างครับเดี๋ยวตามต่อมาเลยฮะ สวัสดีครับพี่สินชัยครับ
สวัสดีครับ
คือพอดีผมได้ข่าวว่าที่หมู่บ้านปางงุนเนี่ยครับ
ครับผม
มีการท่องเที่ยวชุมชนเชิงสร้างสรรค์
ก็คือเป็นการท่องเที่ยว ที่มีดึงเอาเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของชุมชนออกมาให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมด้วยครับ ทางร้านหมอนไม้ไออุ่นของเรานะครับ ก็เป็น
ครับ
center เป็นจุดศูนย์กลางให้กับนักท่องเที่ยว แล้วก็ชาวบ้านด้วยนะครับ
อืม ครับ
ชาวบ้านมีผลิตภัณฑ์ก็มาฝากขายที่ร้านได้ แล้วก็ไปร่วมทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านก็ได้
เช่นที่นี่มีบริการทำเวิร์กช็อปอะไรบ้างครับพี่
เพาะพันธุ์เมล็ดผักอินทรีย์นะครับ แล้วก็กิจกรรมทำแซนด์วิชที่ใช้ผัก
อืม อ๋อมีด้วยใช่ไหมครับ
อินทรีย์ทำด้วย
ก็คือเก็บผักสดๆแล้วก็ทำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ กิจกรรมมัดย้อมผ้าจากสีไม้ธรรมชาติครับ
สีไม้ธรรมชาติ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นสีที่มาจากธรรมชาติเลย
เป็นสีจากไม้ประดู่ไม้ฝาง
อ๋อ ก็จะได้ทำด้วย
ได้ครับยินดีเลย
โอเค <laughs> ไม่รอช้าดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับพี่ครับครับ
ครับผมเชิญครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องยีนนะครับคนที่จะมาสอนการทำผ้ามัดย้อมของเราในวันนี้ครับดูจากผ้ามัดย้อมทั้งหมดเนี่ยคือสีสันสดใสมากเลยเขาใช้สีจากอะไร
ค่ะ ก็คือสีเหลืองที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีจากดอกทองอุไรค่ะ
สีเหลืองก็คือมาจากดอกทองอุไรครับ
ดอกทองอุไรค่ะแล้วก็สีออกม่วงๆชมพูเนี่ยเราจะได้จากเปลือกไม้ประดู่แล้วก็ไม้ฝาง
โดยปกติแล้วธรรมชาติก็สีของเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็คือ ใช่ค่ะสีของเขาเป็นแบบนี้พอเราสกัดน้ำสีออกมาก็จะได้สีที่เข้มข้นขึ้น
อันนี้ก็คือเวิร์กช็อปของการทำเครื่องนุ่มห่มตามวิถีชาวบ้านใช่
ใช่ครับ
นอกจากนี้มันมีเวิร์กช็อปอะไรที่เกี่ยวกับของกินไหมพี่
มีการทำแซนด์วิช
ครับ
จากผักอินทรีย์นะครับ ไปกับน้องแจ็คนะครับเดี๋ยวให้น้องแจ็คพาไป
อ๋อเดี๋ยวมีน้องแจ็คพาไปไปกันเลยครับพี่
ครับผม ครับ เชิญครับ น้องแจ็ครับเร็ว
ครับอ๋อนี่น้อง คุณแจ็คเดี๋ยว
ครับผม
เวิร์กช็อปที่เราจะมาทำกันวันนี้คือเวิร์กช็อปอะไรครับ
มีการเพาะเมล็ดผักสลัดอินทรีย์ครับผมแล้วก็มีการตัดผักแล้วก็มาทำแซนด์วิชกันนะครับผม
ครับ อ๋อแสดงว่าชาวบ้านที่นี่ก็ปลูกผักสลัดกันด้วย
ครับเป็นผักอินทรีย์ครับผมเดี๋ยวเจอกับน้องกล้วยนะครับผม
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องกล้วยครับอันนี้ก็คือวิทยากรสาวสวยของเรา
ใช่ครับผม
ค่ะ
ในวันนี้สำหรับฐานแรกเลยก็คือการ
เพาะเมล็ดสลัดค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมขอถามก่อนครับคุณกล้วยคือปกติเนี่ยชาวบ้านที่นี่เขาจะปลูกตัวสลัดนี้กันเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ก็จะมีแค่กลุ่มวิสาหกิจของเรานะคะที่ปลูกกันอยู่แล้ว
แล้วเอาไปจำหน่ายไหมหรือว่าทานกันในชุมชนอย่างเดียว
ก็ส่วนมากจะ จำหน่ายค่ะทั้งปลีกและส่งแล้วก็ถ้ามีนักท่องเที่ยวหรือว่ามีกลุ่มดูงานเราก็ใช้ผักสลัดสดๆของเรา
ก็แสดงว่ามาที่นี่ก็มาหามืออาชีพในการปลูกสลัด
ก็วิธีเพาะผักสลัดเลยอันดับแรกเลยนะคะเราจะใช้ดินมีเดีย
ครับ ดินมีเดียแปลว่า
ก็คือดินเพาะค่ะก็คือเอาใส่ตะกร้า
ดินเพาะ ครับ
แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ
อ๋อก็คือดินที่มีปุ๋ย
ค่ะ ดินที่มีปุ๋ยที่
มีอาหารข
มีแร่ธาตุทั้งหมด
องสลัด
อันนี้คือเม็ดผักสลัดเม็ดผักสลัดตรงนี้จะเป็นเม็ดผักสลัดอินทรีย์ที่เราสั่งมาจากมหาลัยแม่โจ้เชียงใหม่
เหมือนให้อาหารไก่
ค่ะ <laughs>
แล้วจากนั้นก็ไปให้ไก่บ้าง
จากนั้นเราก็
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ห่อกลับบ้านนะฮะ
ห่อกลับบ้านค่ะ
<laughs> เอาดินไปกินเล่นๆเดี๋ยวไม่ใช่อะเพื่ออะไรครับ
ค่ะใช้ถุงพลาสติก ก็ตอนนี้เราจะทิ้งไว้2 วันนะคะเพื่อบ่มเพาะให้มันก้ามันขึ้นนะคะให้มันงอกอัตราการงอกค่ะ
หมายถึงทำแบบนี้ก็คือการควบคุมความชื้นถูกต้องนะฮะ
หมายถึงว่า ใช่ค่ะ
เวลาผ่านไปไวมากเลยอ่ะ
ค่ะ
เราเพิ่งโรยเมื่อกี้ผ่านมา2
<laughs>
วันแล้ว
2 วันแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้หน้าตา2 วันจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็จะทิ้งไว้อีก5 วัน
อ๋อ หนึ่งหลุม
หนึ่งหลุมตอนหนึ่ง
ก็ใส่หนึ่งต้น
ต้นใช่ค่ะ
ใช้มือหยิบเอาเลยหรือเปล่าหรือว่ามีครีม
ใช้มือหยิบแล้วก็ใช้ไม้เสียบลงไปค่ะ
อ๋อหลังจาก7
อ่อน
วันก็มาเพาะที่นั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้น7 วันนั้นก็มาถึง
ตรงนี้ก็อยู่ได้อีก30
สภาพนี้
วัน
แต่ที่ลงเมล็ด
ค่ะ
วันแรกเลยจนถึงวันเนี้ยที่ได้สภาพแบบเนี้ยกี่วัน
ทั้งหมด45 วันค่ะ
45 วัน
น้องจะอยู่ตรงนู้น15 วันแล้วก็มาอยู่ในแปลงอีก30
15
วัน
เบาๆเลยนะฮะ
เบาๆเลยค่ะ
ได้เลย
ก็จะได้น้องมาลักษณะนี้
สวยงามมาก
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วสำหรับแซนด์วิชสลัดของเราในวันนี้ที่วิสาหกิจชุมชนนะครับ
ค่ะ
นอกจากที่กิจกรรมที่จะเป็นการเรียนรู้การปลูกผักสลัดแล้วครับยังมีกิจกรรมอื่นอีกไหมฮะ
รับประทานเบรกเสร็จแล้วเราก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวของหมู่บ้านก็จะเป็นอ่างแม่อางค่ะเข้าไปชมวิวนะคะเดี๋ยวก็จะพาไปดูเลยค่ะ
พูดแบบนี้คือคุณกล้วยจะพาเราไป
ค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปชมค่ะ
ใจดีมากๆเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณจุดชมวิวของม่อนสรอยนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยเราสามารถที่จะชมพระอาทิตย์ตกได้สวยงามมากๆ ซึ่งไม่แพ้กับจุดชมวิวของอ่างเก็บน้ำแม่อางเลยนะครับ นอกจากที่นี่จะเป็นจุดชมวิวแล้วเขาก็เป็นลานกลางเต็นท์ด้วย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพักกันที่นี่นะฮะซึ่งชาวบ้านเขาก็ได้เตรียมเต็นท์อันนี้ไว้ให้เรา
หนุ่มทำอะไรอยู่ครับ
อ้าวพี่ออสสวัสดีครับพี่
<laughs> สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมเช็คเต็นท์นิดนึงเดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวมันปลิว
อ๋อ ครับครับ
ครับพี่
ทานข้าวหรือยังครับ
โอ้ยวันนี้ยังเลยครับ ได้แซนด์วิชมานิดหน่อย
เดี๋ยว เรามีร้านครับที่นี่เรามีร้านอาหารอยู่ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมต้องฝากท้องกับพี่ออสสักมื้อหนึ่ง
โอ้โหแน่นอนครับไปด้วยกัน
ครับครับพี่ออสตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของพี่ออสใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยววันนี้พี่ออสจะมาโชว์ไข่เค็มสมุนไพรตัวนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าจะเป็นโอท็อปของหมู่บ้านปาง
ครับใช่ครับ ที่หน้าร้านครับ ปางงุนครับ
มันแตกต่างจากไข่เค็มอื่นยังไง
ปกติไข่เค็มเนี่ยเขาจะมีเกลือแค่นั้นเองฮะ เกลือกับน้ำต้มน้ำแล้วเอาดองไข่เค็ม
ครับ
แต่ของเราเป็นไข่เค็มที่เราคิดมาแล้วว่าเราจะได้ทั้งคุณค่าทางอาหารและก็สมุนไพรในตัว
อันนี้ก็คือสมุนไพรทั้งหมดที่จะใส่ลงไป
นะครับ ใช่ครับใช่ครับเยอะเลยครับ
เดี๋ยวเรามาชิมกันดู
อ่า
อร่อยมันๆครับมันไม่เค็มจนเกินไปครับ
ครับมัน แล้วมีกลิ่นสมุนไพร มีความรู้สึกไงฮะ
ใช่มีกลิ่นสมุนไพรครับ
ครับเพราะว่าไอ้ไข่เนี่ยเขามีสารอาหารต่างโปรตีนวิตามินสูงอยู่แล้วครับครับวิตามินในไข่แดงเยอะมาก
ก็คือไข่เค็มตัวนี้เนี่ยก็สามารถนำไปปรุงอาหารต่างๆ
ครับ ได้ครับ
ได้เลยไม่ว่าจะเป็นยำไข่เค็มนู่นนั่นนี่
ไข่ละวาก็ได้ครับแล้วก็ตั้งน้ำอุ่นๆแล้วก็แกะลงไปเลยครับน้ำไข่ละวา
โอเคอันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปตัวใหม่ของหมู่บ้านปางงุ้น
มุนครับครับครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ออสมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
เมืองแพร่มีเสน่ห์มากกว่าที่คิดอีกนะครับ สิ่งสวยงามต่างๆ ที่มีคุณค่ายังคงถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือธรรมชาติก็ตาม เพราะผู้คนที่นี่ให้ความสำคัญ ให้การดูแลทนุถนอมไว้ พวกเราเลยได้มีสถานที่สวยๆ อากาศที่บริสุทธิ์ รวมถึงได้สัมผัสวิถีชีวิตร่วมกับธรรมชาติแบบนี้ มาสูดอากาศดีๆ และชมวิวสวยๆ กันที่เมืองแพร่นะครับ
Dripping on you all in gold, love making you lose control.
คุณผู้ชมครับถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่จังหวัดแพร่อำเภอวังชิ้นหมู่บ้านปางงุ้นนะครับต่อมีอีกหนึ่งสถานที่ร้านอาหารที่อยากแนะนำเลยนั่นก็คือร้านหมอนไม้ไออุ่นนะครับที่นี่เป็นร้านอาหารพื้นเมืองที่ตกแต่งแบบอิงธรรมชาติมากๆและที่สำคัญเขาได้จัดจุดถ่ายรูปเช็คอินไว้เยอะแยะมากมายไว้รอรับเลยนะฮะแต่สถานที่ถ่ายรูปเยอะอย่างนี้นะครับหน้าเราก็ต้องพร้อมในการถ่ายรูปด้วยวันนี้ต่อมีผลิตภัณฑ์จาก Original High Energy Light Perfect Foundation ตัวนี้นะครับพร้อมในการถ่ายรูปทุกสถานการณ์เลยครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้เดินเข้ามาภายในร้านหมอนไม้ไออุ่นเนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งเลยที่สังเกตเห็นได้ก็คือร้านนี้ถูกตกแต่งไปด้วยไม้เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบว่าทำไมถึงเป็นไม้และไม้มีความสัมพันธ์กับเมนูอาหารที่นี่ยังไงเราอยู่กับพี่สินชัยนะครับท่านเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้นั่นเองสวัสดีครับพี่สินชัยครับถามคำถามนี้เลยครับพี่ทำไมต้องเป็นไม้ครับ
สวัสดีครับ ครับเพราะว่าที่หมู่บ้านปางงุ้นในอดีตเมื่อก่อนก็เป็นแหล่งที่สัมปทานไม้อยู่นะครับทางร้านที่นี่ก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตเฟอร์นิเจอร์จากรากไม้ตอไม้ด้วย
อ๋อครับ
ก็ มีเรื่องราวของไม้อยู่ในร้านด้วยนะครับ
คือได้ยินข่าวมาว่าเรื่องราวของไม้เนี่ยมีความสัมพันธ์กับเมนูอาหารนี้ด้วย
ใช่ครับ
ที่พี่จัดมาให้วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นแกงบอนนะครับบอนหวานที่ชาวบ้านได้นำมาปลูกด้วยครับ
ครับแกงบอลนี้คือเอาใส่อะไรครับพี่
จะมีหมูด้วยนะครับมีติดหนังแล้วก็แกงบอนก็เป็นอาหารพื้นถิ่นของที่นี่
หน้าตาน่าทานเชียว
แกงฮังเลเห็ดเผาะเป็นฤดูเห็ดเผาะด้วยครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เป็นอาหารในฤดูกาลที่นี่นะครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับก็เป็นแกงไก่ใส่หยวกหรือว่าทางชาวบ้านเขาเรียกว่าแกงสายใยรักนะครับ
อ๋อครับ
แกงเผ็ดหมูป่าหมูป่าที่เรานำมาทำให้นุ่มขึ้น แกงแคครับ
แกงแคกระดูกหมูใช่ไหมครับ
ใช่ครับแกงแคกระดูกหมูหมูทอดมะแขว่น
หมูทอดมะแขวนมะแขวนคืออะไรครับ
มะแขว่นก็คือเครื่องเทศที่พื้นถิ่นของเราจะขาดไม่ได้เลยในภาคเหนือ ไข่ตุ๋นสมุนไพรครับซึ่งที่เราได้ไข่มาเราเลี้ยงที่นี่เลยครับเราเลี้ยงไก่เป็นออร์แกนิกครับ
อ๋อเป็นออร์แกนิกเลยไหมครับ ครับ ก็คือ
เมนูสุดท้ายเป็นมะละกอ
ปลูกเองไหมครับ
ปลูกเองครับ
นั่นไงเขาแต่ว่าของที่นี่เนี่ยก็จะใช้เป็นพวกวัตถุดิบที่มาจากในหมู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับคือช่วยหมู่บ้านด้วยชุมชนด้วย
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนไร้สารพิษ
แน่นอนครับรับรองเลยเพราะเรา
แน่นอนนะ
เน้นเรื่องสุขภาพเพราะต่อไปเนี่ยถ้ามาพักผ่อนที่นี่มาทานอาหารที่นี่ท่านจะได้อาหารที่ปลอดภัยดีต่อสุขภาพด้วยครับ
ครับ ครับ ปลอดภัย ครับแล้วก็ confirm ว่าเป็นอาหารพื้นเมือง แบบดั้งเดิมแน่นอน original เลยใช่ไหมฮะ
ดั้งเดิมแน่นอนครับ ใช่ครับ
ครับถ้าสมมติคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาอยากมาที่นี่เขาติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ทางแฟนเพจร้านหมอนไม้ไออุ่นนะครับหรือว่า
อ๋อ
จะ add ไลน์มาก็เบอร์ไลน์ 0898514603
ครับ ครับ
เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ด้วยครับ
ครับเอางี้พี่สินชัยเดี๋ยวขอถามอีกคำถามหนึ่งเลย
ครับผม
ดูจากบรรยากาศด้านนอกแล้วเนี่ย บรรยากาศดีมากที่นี่มีที่พักไหมครับพี่
เอามีโฮมสเตย์ด้วยนะครับ
แสดงว่ามาที่นี่ก็ทานอาหารทำกิจกรรมของร้านแล้วก็พักด้วย
พักที่นี่ได้
ไปในตัว
ครับผม
วันนี้ต้องขอลองหน่อย
ได้เลยครับยินดีครับ
ครับขอบคุณมากนะครับพี่สินชัยครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
มาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูที่พักสำหรับคืนนี้กันครับ ที่พักของเราคืนนี้นะครับก็จะเป็นสไตล์โฮมสเตย์ด้านหน้าก็จะมี ทิวของภูเขานะครับเขาบอกว่าด้านนี้เป็นฝั่งจังหวัดแพร่นะแต่ด้านหลังภูเขาอ่ะจะเป็นฝั่งจังหวัดสุโขทัยนี่ก็คือโฮมสเตย์ของเรานะครับที่จะสามารถพักได้2ท่านต่อ1ห้องนะครับโดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยปลอดภัยแน่นอนเดี๋ยวเข้ามาข้างในอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวต่อจะพามาดูอะไรครับ จะเห็นว่ามีเตียงสำหรับพัก2ท่านแล้วนอกจากนี้ก็มีเตียงไม้เป็นพื้นแข็งแบบนี้นะครับเพื่อที่ว่าให้บริการในการนวดแผนโบราณได้ด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับทางหน้าต่างของเขานะครับก็จะใช้เป็นหน้าต่างแบบล้านนานะครับโดยใช้ภูมิปัญญาของสลาไม้นะครับแบบเนี้ย นี่ น่าสนใจมากๆเลยครับคุณผู้ชม หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับรายการศุกร์สนามเป้าต้องขอขอบคุณ Original High Energy Light Perfect Foundation ที่ให้เราได้ไปเที่ยวไปกินไปเช็คอินกับสถานที่สวยๆร้านอาหารอร่อยๆและที่พักดีๆอย่าลืมติดตามชมรายการที่มีแต่กิจกรรมสนุกๆและสาระดีๆกับรายการศุกร์สนามเป้าทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางททบ 5 HD กด1หรือติดตามชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ศุกร์สนามเป้า IGTV YouTube Channel Candy Creation สำหรับวันนี้ต่อและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
You know them snakes is high. High. You know them snakes is high.
Be that way. Be that way.